นี่คือช่วงเวลาที่สะเทือนใจสำหรับทั้งชาติไทย และอาจจะเป็นการแสดงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าที่คิด กษัตริย์จิกมีแห่งราชอาณาจักรกอนดานพร้อมด้วยราชินีเจตซุน ได้เสด็จมาวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบรมศพของสมเด็จพระพันปีหลวงแล้ว แต่คุณรู้ไหมว่าความเคารพรักนี้ไม่ได้หยุดแค่ตรงนั้น มันคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความเคารพ และความผูกพัน ที่อาจทำให้ใครหลายคนต้องคิดถึงบทบาทของราชวงศ์ในโลกสมัยใหม่ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่น่าสนใจ และบางอย่างอาจก่อให้เกิดความเห็นต่างได้เลยทีเดียว ในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ สิบจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมีเคเซอร์นำเกลวังชุก ผู้ทรงเป็นผู้นำสูงสุดของราชอาณาจักรกอนดาน ได้เสด็จพระราชดำเนินมาพร้อมกับสมเด็จพระราชินีเจตซุน เพมาวังชุกเพื่อทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะอย่างเคารพต่อ พระบรมศพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ประดิษฐานอยู่ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ในพระบรมมหาราชวังนอกจากนี้พวกพระองค์ยังได้ทรงลงพระปรมาภิไธยและพระนามาภิไธยในสมุดแสดงความอาลัยอีกด้วย ซึ่งเป็นสัญลักษณะ ของการแสดงความเสียใจอย่างเป็นทางการและลึกซึ้ง แต่เดี๋ยวก่อนนี้อาจเป็นแค่จุดเริ่มต้น เพราะในช่วงเย็นของวันเดียวกันนั้น สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏาน และพระราชินีก็จะทรงเข้าร่วมพระราชพิธีสำคัญอีกประการหนึ่งนั่นคือพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล และพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมสำหรับพระบรมศพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงณที่เดียวกันคือพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท พระบรมมหาราชวังเหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการถวายความเคารพอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสำหรับผู้ที่เพิ่งรู้จักเรื่องราชพิธีอาจสงสัยว่าทำไมจึงต้องหมอ มีขั้นตอนมากมายขนาดนี้แต่จริงๆแล้ว นี่คือประเพณีที่ช่วยให้ผู้คนได้แสดงความอาลัยและระลึกถึงคุณงามความดีของผู้ล่วงลับเปรียบเสมือนกับการจัดงานไว้อาลัยในครอบครัวใหญ่เพื่อรวบรวมทุกคนเข้าด้วยกัน ที่สำคัญกว่านั้นความผูกพันระหว่างสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งราชอาณาจักรกอนดานกับพระราชวงศ์ไทยนั้นแน่นแฟ้นอย่างมาก พวกพระองค์ทรงเคารพรักและเทิดทูนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นอย่างยิ่ง และในทางกลับกันปวงชนชาวไทย ก็เคารพรักสมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏานเช่นกันทั้งยังรู้สึกซาบซึ้งใจในพระมหากรุณาธิคุณ ที่เสด็จพระราชดำเนินมาถวายความอาลัยในครั้งนี้ ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีของการทูตด้านราชวงศ์ที่ช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไป ความสัมพันธ์แบบนี้ระหว่างราชวงศ์สองประเทศทำให้เราต้องคิดว่าในยุคที่โลกหมุนเร็วขึ้นด้วยเทคโนโลยี และการเมืองสมัยใหม่ราชวงศ์ยังคงมีบทบาทสำคัญในการเชื่อมโยงวัฒนธรรมและสร้างความเข้าใจกันหรือไม่ บางคนอาจโต้แย้งว่ามันเป็นแค่พิธีกรรมเก่าๆที่ไร้สาระแต่บางคนเห็นว่ามันเป็นส่วนสำคัญในการรักษาประเพณีและส่งเสริมสันติภาพระหว่างชาติคุณเห็นด้วยหรือไม่ หรือบางทีคุณคิดว่าการมาถวายความอาลัยแบบนี้เป็นการแสดงความเคารพที่แท้จริงหรือแค่ภาพลักษณ์ภายนอกมาแชร์ความคิด เด่นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะรับรองว่าจะน่าสนใจและกระตุ้นให้คิดกันมากๆ